EP 2395 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง และวิธีพิจารณาความอาญา สอบวันที่ 29 เมษายน 2543 คำถาม ข้อ 1 วงเล็บกอไก่ โจทก์นำยึดที่ดินหนึ่งแปลงของจำเลยที่หนึ่งและบ้านหนึ่งหลังของจำเลยที่สองในบุญผู้ร้องที่หนึ่งและในมีผู้ร้องที่สองยื่นคำร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ดังกล่าว รวมมาในคำร้องฉบับเดียวกัน อ้างว่า ผู้ร้องที่หนึ่งเป็นเจ้าของที่ดิน ผู้ร้องที่สองเป็นเจ้าของบ้านทรัพย์ที่ผู้ร้องทั้งสองร้องขอให้ปล่อย ได้ถูกยึดในวันเดียวกัน และในคดีเดียวกัน เพื่อความสะดวกในการส่งหมาย การยื่นคำให้การ การสืบพยานและการดำเนินกระบวนพิจารณาอื่นๆ จึงยื่นคำร้องขอให้ปล่อยทรัพย์มาในคำร้องฉบับเดียวกัน ศาลชั้นต้นสั่งไม่รับคำร้อง วงเล็บขอไข่ โจทก์ทั้งสองฟ้องขับไล่จำเลยรวมมาในคดีเดียวกันว่า โจทก์ที่หนึ่งเป็นเจ้าของที่ดินนส3กเลขที่ 1703 ส่วนโจทก์ที่สองเป็นเจ้าของที่ดินนส3กเลขที่ 1715 ที่ดินของโจทก์ทั้งสองมีอาณาเขตทางด้านทิศเหนือติดต่อจดเป็นแนวเดียวกัน เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2542 เวลากลางวัน จำเลยบุกรุกเข้ามาเก็บมะม่วงในที่ดินบางส่วนของโจทก์ที่ 1 และที่ 2 ด้านทิศเหนือ โดยจำเลยอ้างว่ามะม่วงและที่ดินบริเวณที่ปลูกต้นมะม่วงนั้น เป็นของจำเลย ศาลชั้นต้นตรวจคำฟ้องแล้ว มีคำสั่งไม่รับคำฟ้อง ให้วินิจฉัยว่าคำสั่งของศาลชั้นต้นทั้งสองกรณีชอบหรือไม่ทงคำตอบข้อ 1 วงเล็บกอไก่ ผู้ร้องที่1ร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ที่ดิน ส่วนผู้ร้องที่2ร้องขอให้ปล่อยทรัพย์บ้าน เห็นได้ชัดแจ้งว่า ผู้ร้องทั้งสองร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ คนละประเภทกัน มิได้ มีผลประโยชน์ร่วมกัน ในมูลความแห่งคดีที่ร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ ดังกล่าว แม้เหตุแห่งคดีเกิดขึ้นในวันเดียวกัน หรือเป็นการสะดวกที่จะดำเนินคดีไปพร้อมกัน ก็มิใช่ข้อที่จะแสดงว่าผู้ร้องทั้งสองมีผลประโยชน์ร่วมกัน ในมูลความแห่งคดี ย่อมไม่อาจเป็นคู่ความในคดีเดียวกันได้ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 59 คำสั่งของศาลชั้นต้นที่สั่งไม่รับคำร้อง จึงชอบแล้ว วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4098/2539 วงเล็บขอไข่ ตามคำฟ้องของโจทก์ทั้งสอง ที่ดินที่จำเลยบุกรุกเป็นทรัพย์ ประเภทเดียวกันและที่ดินของโจทก์ ทั้งสองบางส่วน ทางด้านทิศเหนือติดต่อเป็นผืนเดียวกัน ทั้งอย่างบุกรุกในวัน เวลาเดียวกันด้วย แม้ที่ดินที่ถูกบุกรุก จะมีนส.3 กคนละฉบับและเป็นที่ดินต่างแปลงกัน ก็เป็นเรื่อง หลักฐานทางทะเบียนเท่านั้น ถือว่าโจทก์ทั้งสองมีผลประโยชน์ร่วมกันในมูลความแห่งคดี ชอบที่จะฟ้องจำเลยรวมมาในคดีเดียวกันได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 59 คำสั่งของศาลชั้นต้นที่สั่งไม่รับคำฟ้อง จึงไม่ชอบ วงเล็บคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1966/2535